สวัสดีครับ ปาล์มต้นนี้ก็เป็นปาล์มอีกต้นหนึ่งซึ่งไม่ค่อยออกทลายนะครับ แล้วก็ถ้าออกก็ส่วนมากก็จะเป็นดอกทลายตัวผู้เป็นหลักนะครับ 6 ปีนะครับ ประมาณ 6 ปี ทีนี้สิ่งที่เราแก้ไขเฉพาะปีนี้นะครับ ก็คือรอบแรกใส่ 30 58 รอบที่ 2 ใส่ 14 735 รอบที่3นะครับ รอบนี้ใส่ 30 58 นะครับ เน้นการบำรุงต้น เราจะเห็นว่าทลายที่ออกนะครับ นี่ครับที่มีการพัฒนาขึ้นเนี่ย ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ขึ้นนะครับ แต่ก็ยังมีอาการขาดอาหารบ้างนะครับ ในส่วนของโบรอนนะครับปรับเป็น 400 กรัมนะครับโดโลไมต์เนี่ยเราใส่ไป 3 กิโลกรัมนะครับได้ใส่ไปครั้งเดียวนะครับ เดี๋ยวต้องใส่อีกรอบแมกนีเซียม 1 กิโลนะครับสิ่งที่เห็นนะตามภาพนะครับพัฒนาขึ้นดีนะครับ แล้วก็ต้นเนี่ยทรงค่อนข้างสวยใบยืดขยายนะครับ ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงดีขึ้นมากนะครับ เราใช้เวลาประมาณ 1 ปีนะครับในการปรับธาตุเน้นการบำรุงต้นครับจะเห็นว่าผมใส่สูตร 30 58 2 ครั้งนะครับทั้ง 2 สูตรมีแมกแคลเซียมโบรอนนะครับเร่งการขยายนะเร่งการบำรุงต้น ต้นจะค่อนข้างสวยใบยืดขยายนะครับ อาการที่ กาบแตกยังมีอยู่บ้างนะครับ เนื่องจากเพิ่งได้โดโลไมต์ไป 3 กิโลนะครับปาล์มอายุ 6 ปีต้องได้อย่างน้อย 5 กิโลนะครับ เดี๋ยวปรับกันอีกรอบนึงนะครับ ก็โอเคครับ ถือว่าเป็น ผลที่ดีนะครับ ประมาณนี้ ก็เป็นอยู่ประมาณ 2 ชั้นนะครับ ชั้นที่ 2 อาจจะมีแซมดอกพลูบ้างนะครับ แต่ชั้น1เนี่ยดอกเมียทั้งหมด โอเคครับ